วัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อนะคะ วันนี้ตั้งนะคะก็ไม่มีอะไรมากทุกคนแค่จะมาถ่ายเป็นแบบเป็น vlog นะคะ ว่าช่วงเย็นนี้นะคะ ตั้งทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตั้งจะถ่ายเป็นแบบเป็นวิวก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบฟ้ามันสว่างมากทุกคน เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปนะคะ แล้วก็ก้อนเมฆท้องฟ้าคือโอเคมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ตั้งก็อยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตั้งจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วน้องพุดดิ้ง เดี๋ยวทุกคน นี่น้องโมนะคะ เดี๋ยวฉันจะให้ทุกคนไปดูที่ที่น้องพุดดิ้งทำเมื่อกี้ มันเป็นยังไง ดู มีแต่ขี้ดินนะคะ แล้วก็อันนี้ ก็เป็นทางนานะคะ สวยมาก แล้วก็บรรยากาศตอนนี้คือดูท้องฟ้าสิ โอ้โห สวยมากทุกคน มันเป็นแบบ feel แบบฟ้าหลังฝนจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนบ้านแล้วตั้งก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ นี่เลย ปิ๊งปิ๊งอันนี้เหมือนแบบ feel อยากไปทะเลมากเลยทุกคน แต่ไม่รู้จะไปยังไงไม่มีตังค์นะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวตั้งจะมาถ่ายทางนี้บ้างนะคะ มุมนี้ก็คือถ้าอยู่จากมุมนี้ไปนะคะถ่ายสวยมากนี่ท้องฟ้าก็คือแบบเป็นใจให้เราถ่ายมาก นี่เลยข้างนี้ก็จะรกๆเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะนะคะ ทุกคนตอนนี้ตั้งก็คิดว่าตั้งจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าดูหน้าอันนี้คือหน้าโทรมมากเพิ่งแบบตื่นนะคะ เดี๋ยวตั้งจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าตั้งอาบน้ำเสร็จตั้งก็จะมาถ่ายตอนที่แบบเปลี่ยนลุคนะคะลุคใหม่นะคะนี่นะคะ ตั้งก็จะมารีวิวใบหน้าของตัวเองนะคะ ว่าตั้งชอบอะไรอวัยวะไหนบนใบหน้าแล้วก็ไม่ชอบอะไรบนใบหน้านะคะ ก็คือตั้งอะชอบอันไหนก่อนดี ชอบคิ้วนะคะ เพราะว่าคิ้วอะรู้สึกว่าแบบมันก็มีอยู่นะ แล้วก็คิ้วเราก็คือแบบมันไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่แบบไม่มีนะ มันมีแบบพอดีเป็นเส้นเดียวก็คือแบบโอเคละชอบ ตาก็ได้อยู่นะ แต่เราไม่ชอบตรงเนี้ยแบบอันเนี้ยเห็นไหมมันเป็นชั้นเยอะเกินไปอะมันเหมือนคนจะหลับจะง่วงจะนอนอะเวลาถ่ายรูปใช่ไหมแบบ เนี่ย มันเยอะเกินไปมันไม่ค่อยโอเคนะคะ แล้วตั้งก็ไม่ชอบตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นรอยนะคะ ทุกคนมันไม่สวยเวลาแต่งหน้าเสร็จใช่ไหมมันไม่สวย จมูกตั้งไม่ชอบจมูกเลย เพราะว่าจมูกตั้งอ่ะมันแบบ มันไม่สวยอะทุกคนดูนะเดี๋ยวหันข้าง นี่ มันแบบมันแฟบอะแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ยมันเหมือนแบบมีสองจุกแล้วมันก็ขึ้นจุกหนึ่งมันไม่เหมือนทรงจมูกคนอื่นนะดูมันไม่สวยนะคะโตขึ้นไปก็อยากทำนะทุกคน แล้วก็ปากที่จริงตั้งก็ไม่ชอบนะเพราะว่าเป็นคนปากใหญ่อยากปากแบบเล็กๆเป็นกระจับอันนี้มันใหญ่เกินไปทุกคน ใช่มันใหญ่เกินไปแล้วก็แก้มนะคะแก้มก็คือชอบแล้วนะคะหน้าเพราะว่าแบบสิวไม่ขึ้นก็คือดีใจมากๆนะคะที่เราแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิวเท่าไหร่นะคะ ใช่หูก็ชอบนะคะเพราะว่าเราชอบทำความสะอาดหูอยู่แล้วแต่ว่าหูนี้มันก็จะแบบมันเป็นอะไรเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวตั้งขอไปอาบน้ำก่อนนะคะถ้าตั้งอาบน้ำเสร็จนะคะตั้งก็จะมาถ่ายตอนที่แบบตั้งเป่าผมแล้วก็แต่งหน้าต่อนะคะโอเคดูน้องพุดดิ้งสิ วาย ทำไมวันนี้ถึงเหม็นจังเลย โอเคเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อนนะคะ
Everything you say make me look the other way. I don't wanna know, so I'ma let it fade. Baby, I got issues.
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ตั้งก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตั้งจะออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะเพราะว่าฉันอะไม่อยากอยู่ในห้องเพราะมันไม่ค่อยมีแสง โอเคเดี๋ยวไปข้างนอกกันนะคะ ตึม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 พุดดิ้งเนี่ยออกมากับฉันตลอดเลย โอเคทุกคนตอนนี้ฝนตกนะ มาตั้งจะเอากล้องมาตรงนี้นะคะ นี่ทุกคนตั้งจะบอกว่าแบบเมื่อกี้อะเนี่ยเห็นไหม ฉันโดนแมงบ้งอ่ะเขาเรียกว่าแมงอะไรก็ไม่รู้ มันเยอะมากเลยฉันขอทาแป้งก่อนนะคะทุกคน ว้าย อันนี้ก็คือ มดฉันก็จัดการมันเรียบร้อยแล้ว ใส่จุกๆไม่รู้ว่ามันช่วยได้ไหมอ่ะแป้งอ่ะเวลาคัดแป้งช่วยได้ไหม ซิกซิกปูชิโน่ ว้าย ร่างกายต้องการคาเฟอีน แล้วก็ตั้งอ่ะเป็นคนที่ชอบเอาแป้งทาจักแร้มากชอบทาจักแร้ ฝนตก แล้วก็ทาให้ทั่วร่างกายนะถ้าอยากทาตรงไหนก็ทาได้เลยตั้งเป็นคนที่ชอบแป้งมาก แป้งเด็ก เราจะยังไม่ทาแก้มทาหน้านะคะเพราะว่าตั้งจะไปคลีนหน้าก่อนนะคะแล้วก็จะเติมครีมอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อย
เราจะคนไม่ได้เข้าเกียร์เลยไม่คุยอ่ะ
ได้
สะดงในเดือนที่สี่นะ
ไม่มีตังครับ
รถส้มตำแล้วก็ไปได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวตั้งจะให้ดูนะคะว่าวันนี้ตั้งใส่ชุดอะไร ตั้งใส่เสื้อสีขาวแล้วก็กางเกง อะไรไม่รู้นะ เกงลายสกอตนะคะดู โอเคทุกคนเดี๋ยวตั้งจะเข้าไปในบ้านแล้วนะคะตั้งก็จะคลีนหน้านะคะแล้วก็จะทำอะไรก็รอติดตามชมได้เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวตั้งจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะตั้งก็จะมาคลีนหน้ากัน นี่ก็คือ อันนี้ มีเยอะมากทุกคนเดี๋ยวก่อนนะคะตอนแรกตั้งก็จะเอากระจกมาด้วยนะเพราะว่า มันดูใน iPad กับในกระจกไม่เหมือนกันอะ นี่โอเคเดี๋ยวตั้งจะทำการ คลีนหน้าอย่างแรกเนี่ยนะคะแล้วก็เอา cleansing จะหมดแล้วทุกคนแล้วก็ทิชชู่เช็ดหน้านะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย20 บาทเองทุกคนคุ้มมาก นี่เอามา1แผ่นนะคะแล้ว พับให้เป็นแบบ สี่เหลี่ยม ทรงเล็กนะคะแบบนี้เลยแล้วตั้งก็จะบีบ cleansing ลงไปนะคะ ตั้งไม่ได้เก็บผมให้ดีๆทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรหรอก บีบเลยนะคะ อ่ะ โอ้โห นี่ เปลี่ยนอันใหม่นะทุกคน เพราะว่ามัน ถ้าเราเช็ดที่เดิมอ่ะแล้วก็ใช้ทิชชู่อันเดิมอ่ะมันก็จะเหมือนเดิมอ่ะมันก็จะกลับไปติดเหมือนเดิมอ่ะทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือต้องใช้อันใหม่นะ เหมือนแบบเราเช็ดออกแบบนั้น นี่นะคะแล้วก็เอาอีกด้านนะคะว่าประหยัดเนาะเพราะว่าเราจะเช็ดคอเฉยๆ คอก็ เช็ดได้ยังไงเราเมื่อกี้คอเราเพิ่งทาแป้งไปไง ก็เช็ดอันนี้ น่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วตั้งก็จะทาครีมนะคะ ตั้งใช้เป็นตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเซรั่มเกาหลีนะคะไฮยานะคะเป็นไฮยา ว่ามันจะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเรานะคะ อ้าว อย่าบอกนะ อ้าว นี่ออกมาแล้ว นี่ตั้งจะไม่ค่อยใช้เยอะนะคะเพราะว่า ก็ ใช้น้อยเพราะว่าหน้าเราก็ไม่ได้แห้งอะไรขนาดนั้นนะ โอเคนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยว ต้องทาอะไรต่อดีเนี่ยทุกคนไม่ค่อยแบบอยู่บ้านไม่ค่อยได้แต่งเยอะมันก็จะหลงๆลืมๆนะคะ วาสลีนของฉันที่มันเป็นอันนั้นอะหายไปแล้วอะ แล้วนี่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง น่าจะหนีบผมไว้อะ นี่ โอเคนะคะเมื่อกี้ตั้งก็ทาอันนี้เสร็จแล้วเนาะแล้วก็ตั้งก็จะ มาเติมลิปนิดหนึ่งก็พอแล้วนะคะว่าเราไม่ต้องวันนี้ก็คือมันจะมืดแล้วไงทุกคนเราไม่ไปไหนแล้วไง อ่ะ สักหน่อยนะคะ แช่แดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ finish look ของตั้งวันนี้นะคะ จะบอกว่าลิปอันนี้นะคะก็คือสวยมากชื่อว่าอะไรเนี่ย Catry Doll นะคะ Catry Doll นะคะ ก็คือ very good นะคะ ใช้ดีมากๆโอเค ตั้งก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าหรือว่ายังไม่ปิดดี หรือว่าปิดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตั้งอ่ะก็จะไปนอนเล่นก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าถึงเวลาที่ตั้งนอนนะคะ เดี๋ยวตั้งบางทีตั้งก็จะถ่ายให้อีกนะคะ แต่ถ้าตั้งไม่ถ่ายแล้วคลิปนี้ลงก็คือถ้าไม่มีตอนที่แบบตั้งนอนอยู่ก็คือไม่มีนะคะ ก็คือไม่ได้ถ่าย โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ตั้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วุชก็มันนี่